สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาทางช่องนะครับ ก็จะได้เอา วิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวมาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันนะครับ หรือว่ามาแบ่งปันกันนะครับ พี่น้อง ก็ลองมาดูครับติดตามดูครับว่างวด แรกที่เขาผ่านเข้ามานะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ห้างวดรวดนะครับห้างวดรวดนะครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ ลองมาดูครับสถิติเขางวดแรกนะครับ ที่เขาเดินเข้ามาก็ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้สามกับเก้านะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างบางงวดนี้ก็ออกที่เก้าหนึ่งนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ก็เลขเก้าก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ สูตรนี้นะครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ถัดมาตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้ศูนย์กับหกนะครับ พี่น้อง ได้ศูนย์กับหก สองตัวล่างก็ออกอยู่ที่สอง หกนะครับ เลขหกงวดนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยพี่น้อง มาหลักหน่วยแล้วงวดนี้นะครับพี่น้อง ก็สูตรนี้ไม่ไม่ได้ปักหลักนะครับพี่น้อง สามารถมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยได้นะครับสองตัวล่างนะครับ เรามาดูครับ ถัดมาครับได้เก้ากับห้านะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้เก้ากับห้าผลก็ออกที่ห้าศูนย์นะครับ งวดนี้เลขห้าก็มาเข้าที่หลักสิบล่างนะครับ สูตรนี้ตัวเลขไม่เยอะนะครับพี่น้อง สูตรนี้ตัวเลขไม่เยอะนะครับ ก็ได้แค่สองตัวนะครับสองตัวก็มาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ เรามาดูงวดถัดมานะครับ งวดถัดมาได้ศูนย์กับหกนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่หกสามนะครับ เลขหกก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับงวดนี้นะครับ เดินเข้ามาหลักสิบอีกแล้วนะครับ พี่น้อง เดินเข้ามาหลักสิบกันอีกแล้วนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ พี่น้อง เป็นสูตรใหม่พี่น้องนะครับ เป็นสูตรใหม่ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ ลองดูงวดถัดมานะครับ ได้เจ็ดกับสามนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สามหนึ่งงวดนี้นะครับ ที่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เหลือไม่กี่วันนี้เองนะครับ ห้าหกวันเองนะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ เขาก็เดินเข้ามาเข้าอยู่ที่เลขสามนะครับ พี่น้อง นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับ พี่น้อง แล้วงวดที่หกแล้วครับ งวดที่หกล่ะ เขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องนะครับ ก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ พี่น้อง สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มามาลุ้นกันเลยครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ได้สูตรนี้นะครับ มา เพื่อจะไม่เสียเวลา ก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกัน มาคิดคำนวณให้กับพี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับ สูตรทุกสูตรก็ลองแคปไว้ดูนะครับพี่น้อง ดูว่าจะคิดคำนวณ ได้เหมือนที่ผม ได้บวกลบคูณหารกันไว้หรือเปล่านะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักสิบนะครับ ที่ตามแนวผมขีดนะครับ หลักสิบล่างก็บวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ ที่ผมมาร์คขีดไว้บวกตามนั้นเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็หน่วยนะครับ หน่วยท้าย สามตัวนะครับ หน่วยท้ายสามตัวก็บวกกันสามครั้งนะครับ อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวกสองคงที่นะครับ บวกสองคงที่นะครับพี่น้อง บวกสองคงที่ทุกครั้งเลยนะครับ อืม อ่า ได้แล้วพี่น้อง มา มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ ว่าวันนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันพี่น้อง ว่าวันนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกัน อันนี้ก็ได้เก้านะครับ บวกกันสามครั้งนะครับ ได้เก้านะครับ อันนี้ก็ได้เจ็ดนะครับ สามเก้ายี่สิบเจ็ดได้เจ็ดนะครับ อ่า ศูนย์บวกเก้านะครับ ได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบนะครับ สิบบวกเจ็ดก็ได้สิบเจ็ดนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่นะครับ ก็ได้เลขเก้านะครับพี่น้อง ก็ได้เด่น ก็คือเลขเก้าเป็นเด่นตัวแรกนะครับ แล้วก็บวกหกคงที่นะครับ บวกหกคงที่ก็ได้เก้าบวก หกก็ได้สิบห้าก็ได้ห้านะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมานะครับ ก็คือเลขห้า ได้เก้ากับห้านะครับพี่น้อง งวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกัน เขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ เก้ากับห้านะครับ ผมก็จะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้นะ ผมก็จะมาวางไว้ฝั่งนี้ให้นะครับ ได้เก้ากับห้าใช่ไหมครับ มีน้องหมามาอยู่ใกล้ด้วยครับพี่น้อง ก็เลยมีเสียงเรียกร้องข้างนอก ก็เลยทักทายกันนะครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยกันนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ได้เก้ากับห้านะครับ เด่นงวดนี้นะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบลองไปติดดูนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ คลิปนี้ก็ ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกๆท่านนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ